ค่ะทุกคนวันนี้มาเล่นกับ ยายนะคะ คุณยาย แม่ของพี่สาวนะคะ คุณยาย
อ๋อ เก็บมาหมดฮะจ้ะ
คุณยายฟันฟืนค่ะทุกคน
จักว่าสิได้อัน
นี่
เต็มคุบ่จัก
ตะปูน่ะเนาะเบิ่งแหน่
ตะปูเก้า
เอาตะปูเก่า แกะออกจากไม้จ้ะพี่น้องนี่ คุณยายขยันมาก
ได้3 กิโลเลย
แกะออกจากไม้แบบ เข้าเจ้าสร้างบ้านจ้ะ
ได้ 3 กิโลได้เนี่ย
สร้างบ้านแล้วก็ สร้างบ้านเสร็จแล้ว คุณย่าก็ไปเอาไม้มา เอาไปเอาไม้นั่นละมาแล้วก็เอาค้อนนี้งัดตะปูออก คุณยายก็จะเอาตะปูไปขาย เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะอัน จักปีละจ้ะ
78
78หูดีตาดีนะคะ ทุกคนเบ๊ะคือจังบ่ไปอันเก็บเห็ดคือบ่ไปหาหน่อไม้
ก็ยังว่าไปบ่ได้ก็ผู้เดียวมันยัน
ย่านหยังเบะ
เขาเชิง
เอ้าบ่อู้ย ว่าจังไดก็เที่ยเข้าอีหยังเกาะ
อันแค่ว่าขอแน่จักโบกอันเดชะ
นั่น
บ่ให้เขาบ่สิฆ่าอันเดก็จะ ได้ยอมให้เขาอันเด
นั่น
ก็บ่ไปตัว ไปเฮ็ดหยังเลย
นั่นเบะว่าย่านบ่กล้าไป
ปีกายเนี่ยไปผู้เดียวดองๆปีนี้เลยบ่ไป ยาย
ปีนี้บ่ไปเลย
บ่คมบ่พาไปก็บ่ไป คมผัวอีปุ๊กนะ
อ๋อ ฉันมีหมู่ไปจังไปบ่จ้ะ
เออมีหมู่จังไปบ่มีหมู่บ่ไปปีนี้
เทื่อเขาว่าอีหยังเกาะเบะ
ไม่จังละ
เทื่อเขาว่าจังไดเกาะ
เสื้อเขาว่าขอเชิงแน่อันเด้
<laughs> โอ้ยเนาะโหดแล้ว
บ่ให้เชิงก็ค่อยสิฆ่าเจ้าได้เพราะว่าเอาไปมามันสิเป็นไงไงให้เขา
นั่นเด้อ ก็สิได้ไปแง่งให้เขา <laughs> โอ้ยเนาะอีเบะก็เว้าไปแต่อยากหัวเด้
แล้วพัด มื้ออื่นกูสิมาอีกเด้อว่าสิว่า
<laughs> งามติวุ้ยบ่ธรรมดาเด้อเบะแล้วความจำดีเด้อเบิ่งแน่
ย่ ย่านย่าแล้ว ย่ามไป
นั่นเบะบ่สิยามหรือเขายาม
เดี๋ยวเราเบ็ดนี่แหละ
<laughs> ขอหัวแน่เด้อเบะเอ้ย
บ่ได้พัด อันนั้นผัดย่ามแล้ว
นั่นยามสิ ไปอีกเด้เนาะ
เออ
เบิ่งแน่
ไปบ่ให้เขาหูจักว่าสิ ย่ามมันนะ
ร้อยลูกร้อยหลานไปติ
เออ
บ่ให้ลูกหลานรู้จัก
บ่ มาตายคนได้บ้านนี้เขาสิไปหาใจแล้ว
นำหาไสล่ะบัดติเบิ่งแหน่
ต้องนำดอก
แข็งแรง
กูซีบขึ้นไปรถ
<laughs> ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอ้กรมป่าไม้ฮะดิ
คุณยายเบิ่งแหน่หูดีตาแจ้ง
กัน
ค่ะ
มีแหงเหมือนกันนั่นแหละ
จ้า